The Legend of Futian ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เจตจำนงแห่งความมืด ร่างขนาดมหึมาเหนือวิหารที่ปกครองเหนือเย่ฟู่เทียนและกล่าวต่อไปว่าเย่ฟู่เทียนการฝึกฝนของเจ้านั้นไม่ธรรมดายิ่งไปกว่านั้นเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติกับทายาทที่ข้าเลือกชิงเหยาเต็มใจที่จะทรยศลานลึกลับเพื่อเห็นแก่เจ้าคิดว่าควรทำอย่างไร จักรพรรดิลึกลับชิงเหยาดีกับข้าข้าแน่ใจว่าเจ้าต้องรู้ว่าชิงเหยารู้จักข้าก่อนที่เธอจะเข้าร่วมลานลึกลับเธอทำแต่สิ่งที่เธอทำเพราะเธอยังจำมิตรภาพของเราได้อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากนั้นชิงเหยาไม่เคยมีความตั้งใจที่จะไม่เชื่อฟังจักรพรรดิแห่งศาสตร์มืดเลยแม้แต่น้อยเย่ฟู่เทียนตอบ คนที่ฝึกฝนในลานลึกลับไม่ควรมีอารมณ์ใดๆเว้นแต่จะทำตามใจแห่งความมืดการกระทำของเธอเป็นการทรยศต่อความมืดแล้วเจ้าแห่งศาสตร์มืดคำรามในขณะที่เขาคลายความกดดันทำให้เย่ฟู่เทียนรู้สึกถึงการกดขี่สุดขีดในขณะที่เขาถูกบังคับอย่างน่ากลัว เขารู้ว่าจักรพรรดิแห่งศาสตร์มืดกดขี่เจตจำนงของเขาเพื่อทำให้เขาไม่มั่นคงทางอารมณ์ ยิ่งกว่านั้นเจ้าได้สังหารผู้ฝึกแตนแห่งโลกลึกลับไปหลายคนแล้วถ้าวันหนึ่งเจ้าเลือกที่จะทำสงครามกับโลกลึกลับทายาทที่ข้าเลี้ยงดูด้วยมือของข้าเองจะกบฏต่อประชาชนของเธอเองหรือไม่เจ้าแห่งศาสตร์มืดยังคงกดดันต่อไป เย่ฟู่เทียนพูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่งในแง่หนึ่งการกระทำของเย่ชิงเหยาได้ละเมิดข้อห้ามที่สำคัญของโลกลึกลับเย่ฟู่เทียนและโลกลึกลับไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่กลมกลืนกันมานานแล้วและการต่อสู้ได้ประทุขึ้นระหว่างพวกเขาหลายครั้ง ข้าไม่สามารถทำนายอนาคตได้แต่ข้าสามารถสัญญากับเจ้าได้ว่าข้าจะไม่ทำให้ชิงเหยาอยู่ในสถานการณ์ที่เธอถูกบังคับให้เลือกระหว่างลานลึกลับและข้าเย่ฟู่เทียนต่อ สิ่งต่างๆในโลกเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้หากเจ้าต่อสู้กับลานลึกลับในอนาคตสถานการณ์จะอยู่เหนือการควบคุมของเจ้านับประสาอะไรคำสัญญาที่ว่างเปล่าที่เจ้าทำอยู่ตอนนี้จักรพรรดิลึกลับกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นยิ่งไปกว่านั้นข้าไม่เคยเชื่อในคำสัญญา แล้วเจ้าแห่งศาสตร์มืดต้องการอะไรจากข้าเย่ฟู่เทียนถามตรงๆเนื่องจากเจ้าแห่งศาสตร์มืดได้รับตัวเขาเองเขาต้องมีความคิดบางอย่างเป็นของตัวเองไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ต้องมานั่งคุยกับเขานานขนาดนี้ทั้งหมดที่จักรพรรดิลึกลับต้องทำคือขยับครั้งเดียวและทุกอย่างจะเสร็จสิ้น เหนือวิหารดวงตาของจักรพรรดิลึกลับจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนได้ยินเสียงพูดว่าถ้าเจ้าตกลงที่จะเข้าร่วมลานลึกลับวันหนึ่งข้าสามารถมอบตำแหน่งพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ให้เจ้าได้จากนั้นเจ้าอาจต่อสู้เคียงข้างกับชิงเหยากวาดไปทั่วแคว้นศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันและล้างแค้นให้กับจักรพรรดิเย่ชิงในเวลาเดียวกัน เย่ฟู่เทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเจ้าแห่งศาสตร์มืดต้องการมอบตำแหน่งมหาชาแมนแห่งลานลึกลับให้เขา หมอผีผู้ยิ่งใหญ่แห่งลานลึกลับเป็นหัวหน้าของจักรพรรดิทั้งสามและบุคคลแรกที่อยู่ภายใต้คำสั่งของจักรพรรดิลึกลับได้รับการรับใช้โดยจักรพรรดิพ่อมดเจ้าแห่งศาสตร์มืดได้สัญญากับเย่ฟู่เทียนในตำแหน่งนี้ในอนาคต อย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งของเย่ฟู่เทียนในวันนี้เขาจะทันกับจักรพรรดิพ่อมดในอนาคตตราบใดที่เขาเต็มใจที่จะเข้าร่วมลานลึกลับพลังที่อยู่ในมือของเขาก็จะเป็นพลังของลานลึกลับด้วยสิ่งนี้ทำให้เย่ฟู่เทียนมีค่ามากกว่าจักรพรรดิพ่อมดตอนนี้ หากนี่เป็นวิธีคิดของเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดพูดก็สมเหตุสมผลดีในตอนนี้อย่างไรก็ตามเมื่อเขาพูดเช่นนี้เขาไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของจักรพรรดิพ่อมดเจ้าแห่งศาสตร์มืดเป็นที่รู้จักในฐานะเผด็จการแห่งโลกลึกลับบางทีเขาอาจไม่ได้สนใจจริงๆว่าคนอื่นจะมองเขาอย่างไรและเขาก็ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาขอบคุณเขาแม้แต่การเกลียดชังเขาก็ไม่มีอะไรสำหรับเขา เจตจำนงของเขาคือการปล่อยให้ความมืดลงมาสู่โลก ข้าขอบคุณจักรพรรดิลึกลับสำหรับข้อเสนอตอนนี้ข้าอยู่ในความดูแลของส่วนเซี่ยวซีเหวยและมีเพื่อนมากมายติดตามข้าถ้าข้าเข้าร่วมลานลึกลับจะต้องถูกมองว่าเป็นการทรยศต่อทุกคนที่ติดตามข้าอย่างไม่ต้องสงสัยข้าหวังว่าจักรพรรดิลึกลับจะเข้าใจจุดยืนของข้าเย่ฟู่เทียนปฏิเสธอย่างสุภาพเขาไม่สามารถเข้าร่วมลานลึกลับได้ ชิงเหยาเต็มใจที่จะทรยศลานลึกลับเพื่อเจ้าแต่เจ้าไม่สามารถเข้าร่วมลานลึกลับเพื่อเธอได้จักรพรรดิลึกลับถามเขาอย่างเย็นชาเจ้าแห่งศาสตร์มืดนั้นไร้เหตุผลทั้งสองไม่มีการเชื่อมต่อเลยสำหรับเย่ชิงเหยาเขามาที่ลานลึกลับเหมือนกันหมดและที่นี่ชีวิตของเขาอยู่เหนือการควบคุมของเขา อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถหักล้างจักรพรรดิลึกลับได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเขาเพียงแค่กล่าวว่าถ้าจักรพรรดิลึกลับไม่ไว้วางใจข้าเจ้าสามารถให้ข้าคุยกับชิงเหยาถ้าวันหนึ่งข้ากับลานลึกลับยืนยันหยัดในสนามรบชิงเหยาและข้าสามารถแยกความสัมพันธ์ส่วนตัวของเราออกไปได้ มันจะไม่ง่ายกว่าหรือถ้าข้าเพิ่งฆ่าเจ้าคนใดคนหนึ่งเจ้าแห่งศาสตร์มืดถามด้วยวาทศิลป์ หากเจ้าแห่งศาสตร์มืดสามารถหาทายาทคนต่อไปที่เหมาะสมได้ก็เป็นที่เข้าใจได้เย่ฟู่เทียนตอบ ดวงตาสีดำสนิทของจักรพรรดิลึกลับจ้องมาที่เขาในขณะที่เขาพูดดีมากคิดให้ชัดเจนแล้วบอกข้าคำตอบของเจ้าข้าจะให้โอกาสเจ้า เมื่อเสียงของเขาจางหายไปพายุมืดที่น่าสะพรึงกลัวก็จมลงสู่ร่างกายของเย่ฟู่เทียนในทันทีเขารู้สึกราวกับว่าเขาจมอยู่ในความมืดมิดในเวลาต่อมาเขาถูกพายุความมืดพัดพาไปในที่ที่แยกจากกันรอบตัวเขามีแต่ความมืดมิดไม่รู้จบ การแสดงออกของเย่ฟู่เทียนไม่ได้ดีที่สุดดวงตาของเขาดูน่ากลัวในขณะที่เขาพยายามมองทะลุความมืดมิดอย่างสุดความสามารถในเวลาเดียวกันเขาได้ปลดปล่อยเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาแต่พบว่ามันไร้ประโยชน์ เขาไปพร้อมกับพระพุทธวจนะแต่ไม่นานก็พบว่าเขายังอยู่ในความมืดไม่สามารถออกไปได้เลย เจ้าแห่งศาสตร์มืดดักจับเขาไว้ ที่ด้านบนของลานลึกลับในพื้นที่ที่ล้อมรอบด้วยความมืดมีร่างมืดนั่งอยู่บนบัลลังก์สูงเหนือทุกสิ่งและทุกคนด้านล่างร่างหนึ่งกำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นผ้าคลุมคลุมเธอแต่ไม่ปิดหน้าเธอมันคือเย่ชิงเหยาเธอได้เห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและรู้ว่าเย่ฟู่เทียนมาที่ลานลึกลับแล้ว ถ้าข้าฆ่าเขาเจ้าจะทำอย่างไรเจ้าแห่งศาสตร์มืดถามเย่ชิงเหยาแล้วข้าจะขอให้พระเจ้าของข้าฆ่าข้าด้วยเย่ชิงเหยาตอบหรืออื่นๆเจ้าแห่งศาสตร์มืดกล่าวอย่างเย็นชาเราจะนำความมืดมาสู่ความมืดเย่ชิงเหยายังคงคุกเข่าอยู่บนพื้นโดยไม่เงยหน้าขึ้นแต่เสียงที่เย็นเยียบของเธอฟังดูมีความมุ่งมั่นอย่างยิ่ง จักรพรรดิแห่งศาสตร์มืดกล่าวว่าไม่มีพ่อไม่มีราชาไม่มีความรักและไม่มีศีลธรรมคือความหมายที่แท้จริงของความมืดแต่เจ้ายังคงมีจุดอ่อนของเจ้าถ้าข้าฆ่าเขาเธอจะตกอยู่ในความมืดมิดซึ่งบางทีอาจจะดีกว่าสำหรับเจ้า ไม่ข้าจะแค่นำความมืดมาสู่ความมืดและทำให้ความมืดหายไปจากโลกเย่ชิงเหยา ตอบ ดีมากเจ้าแห่งศาสตร์มืดมองมาที่เย่ชิงเหยาอย่างตั้งใจและกล่าวว่าเย่ชิงเหยาข้าสั่งให้เจ้ากลับไปที่แคว้นของพระเจ้าตอนนี้ร่วมมือกับพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่และนำความมืดมาสู่อาณาจักรของล้ำค่าซึ่งเป็นของเหล่าทวยเทพข้าต้องการให้ความมืดครอบคลุมทุกตารางนิ้วของแคว้น วันนี้ผู้ฝึกตนจากทั่วโลกมารวมตัวกันที่แคว้นสุสานที่เป็นของเหล่าทวยเทพสถานที่แห่งนี้เป็นสนามรบที่สมบูรณ์แบบอย่างไม่ต้องสงสัยเหมาะสำหรับการเริ่มสงครามและควรเป็นการต่อสู้ของโลก ขอรับพระเจ้าข้าเย่ชิงเหยารับคำสั่งและจากไปโดยไม่ถามอะไรอีก หลังจากที่เย่ชิงเหยาออกไปจากจักรพรรดิลึกลับก็จ้องไปที่ร่างที่จากไปของเธอเป็นเวลานานทุกคนในลานลึกลับรู้ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเย่ชิงเหยาแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าทำไม ชีวิตของเย่ชิงเหยานั้นช่างน่าสังเวชและเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานอย่างไม่น่าเชื่อหัวใจของเธอเย็นชาและเลือดของเธอก็เย็นพอๆกันเธอถูกกำหนดให้เป็นส่วนหนึ่งของความมืดและนำความโชคร้ายมาสู่โลก เขาเงยหน้าขึ้นมองไปทางอื่นเย่ฟู่เทียนติดอยู่ในความมืดมิดนั้น เขากำลังคิดว่าเขาจะทำให้เย่ฟู่เทียนเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนี้ได้อย่างไร น่าเสียดายถ้าผู้มีความสามารถเช่นนั้นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความมืดมิด The Legend of Futian ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก การเริ่มต้นของพายุ เย่ฟู่เทียนถูกขังอยู่ในโลกลึกลับมันเหมือนคุกไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็ไม่สามารถเดินออกจากคุกมืดแห่งนี้ได้ คุกมืดจะไม่ส่งผลต่อคำอธิบายของเขาและจะไม่ส่งผลต่อเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาพลังแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่และความเร็วนั้นสามารถใช้ได้ตามปกติแต่เขาไม่สามารถออกไปได้ราวกับว่าเขาถูกปิดผนึกด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง นี่เป็นคุกที่เทียนเฉินสร้างขึ้นเพื่อเขาโดยเฉพาะและราชาลึกลับได้ทำเป็นการส่วนตัวไม่ว่าเย่ฟู่เทียนจะแข็งแกร่งเพียงใดมันคงเป็นไปไม่ได้ถ้าเขาต้องการออกไปราชาลึกลับเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงผู้ปกครองโลกแห่งความมืด พวกเขาแค่ขังเขาไว้และไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขาหลังจากพยายามหลายครั้งเย่ฟู่เทียนก็เข้าใจด้วยว่าเขาหนีไม่พ้น ดังนั้นเขาจึงยอมแพ้และนั่งลงเพื่อฝึกฝนใบหน้าขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในความมืดที่ไร้ขอบเขต ดูเหมือนว่าจะถูกสร้างขึ้นจากความมืดพายุมืดที่น่ากลัวพัดผ่านเย่ฟู่เทียนลืมตาขึ้นและจ้องมองเขารู้สึกถึงเจตจำนงอันดำมืดที่น่าสยดสยองอย่างไม่น่าเชื่อเขาไม่เคยรู้สึกถึงเจตจำนงที่แข็งแกร่งเช่นนี้มาก่อน เขาเคยพบจักรพรรดิอสูรมาก่อนเขาเคยพบจักรพรรดิตงหวงมาก่อนและเขาได้รับมรดกจากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มากมายแต่คราวนี้เจตจำนงที่แท้จริงของราชาลึกลับกำลังกดลงมาที่เขาสถานการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ท่านผู้อาวุโสทำอะไรอยู่เย่ฟู่เทียนเปิดปากถาม เพื่อแสดงให้เจ้าเห็นโลกที่แท้จริงเสียงเล็กๆที่ไหลออกมาพายุที่น่ากลัวพัดตรงไปที่เย่ฟู่เทียนและจมน้ำตายจากนั้นความวุ่นวายก็จะพุ่งตรงเข้าไปในจิตใจของเย่ฟู่เทียนวินาทีต่อมาร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรง บูมความตั้งใจนี้ไม่ได้หมายถึงการทำลายจิตตานุภาพของเขากลับพาเขาไปยังอีกโลกหนึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเข้าสู่สถานะพิเศษภาพและความทรงจำนับไม่ถ้วนไหลเข้าสู่ส่วนลึกของจิตใจทันทีราวกับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของเขาเสมอมา อีกครู่หนึ่งความมืดมิดจะจางหายไปออร่าของเย่ฟู่เทียนแผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเขาอย่างรุนแรงและดวงตาของเขาเปิดขึ้นลำแสงเย็นยะเยือกพุ่งออกมาจากดวงตาของเขา เฮ้อเย่ฟู่เทียนถอนหายใจอย่างขุ่นเคืองมันเป็นเพียงชั่วขณะหนึ่งแต่ราวกับว่าเขามีประสบการณ์ชีวิตมานับไม่ถ้วนหนึ่งศตวรรษในหนึ่งวินาทีมันเป็นเรื่องราวนับไม่ถ้วนและเขาเป็นบุคคลหลักของแต่ละเรื่องโดยประสบกับมันเป็นการส่วนตัวและโดยไม่มีข้อยกเว้นแต่ละเรื่องก็โศกนาฏกรรมความชั่วร้ายของมนุษยชาติได้แสดงให้เห็นอย่างเต็มที่ เจ้าฝึกฝนความทรงจำโดยตรงเย่ฟู่เทียนรู้สึกว่าเจตจำนงของเขาถูกใช้โดยที่เขาควบคุมไม่ได้เขามองขึ้นไปที่ใบหน้าที่มืดมิดในความว่างเปล่าความทรงจำที่ฝังไว้สร้างความเห็นอกเห็นใจที่แข็งแกร่งในตัวเขาเขาเคยสัมผัสมันด้วยตัวเองมากกว่าที่จะมองในฐานะผู้ยืนดู ดังนั้นผลกระทบจึงยิ่งใหญ่ เขารู้สึกว่าหัวใจของเขาเย็นลงจากประสบวัฏจักรแล้วรอบเล่าและจิตใจของเขาเต็มไปด้วยความคิดเชิงลบสิ่งที่เจ้าเห็นคือโลกแห่งความจริงเจ้าอาจมีประสบการณ์มากมายในชีวิตของเจ้าเองคิดย้อนกลับไปให้ดีเสียงมาอีกครั้งพยายามโน้มน้าวเข หาในการทำให้ใครบางคนตกอยู่ในความมืดเจ้าต้องเปลี่ยนความคิดของเขาเสียก่อนและทำให้ความมืดเข้าครอบงำสิ่งทั้งปวงจากนั้นพวกเขาก็จะนำความมืดมาสู่โลกโดยธรรมชาติ โลกแห่งความจริงไม่ได้มีแค่ด้านเดียวเย่ฟู่เทียนเชื่อว่าความทรงจำในจิตใจของเขาได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆแต่ถ้าเขาถูกกัดกร่อนด้วยเจตจำนงนี้เขาจะกลายเป็นคนโหดร้ายกระหายเลือดและไม่ไว้ใจใครเลย แสงแห่งพระพุทธเจ้าส่องและห่อหุ้มร่างกายของเย่ฟู่เทียนเขาหลับตาขณะที่ร่างกายของเขาส่องประกายด้วยแสงสีทองเสียงพุทธวจนะวงเวียนอยู่รอบๆริมฝีปากของเย่ฟู่เทียนไขและเมื่อเขาเปล่งเสียงพุทธมันกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ปกคลุมความมืดมิด ฮึมมีกลิ่นอายเย็นชาและทำให้แสงสว่างของพระพุทธเจ้าบนร่างของเย่ฟู่เทียนแตกสลายพลังมืดปกคลุมร่างกายของเขาการทำลายล้างความตายและกองกำลังอื่นๆกลืนกินเขาและเจตนาอันน่าสะพรึงกลัวอื่นพุ่งเข้ามาในจิตใจของเย่ฟู่เทียน อีกครั้งที่เย่ฟู่เทียนประสบทุกอย่างจากอดีตรู้สึกถึงความชั่วร้ายทั้งหมดของโลกมนุษย์แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นเขาก็เตือนตัวเองอีกครั้งแสงแห่งพระพุทธเจ้าอบรอบเขาและทรงสวดพระไตรปิฎกเพื่อไม่ทำลายจิตตานุภาพของเขา หลังจากมาถึงทางตันนี้หลายครั้งความมืดก็จะหายไปมันยอมแพ้แล้วเย่ฟู่เทียนมีเจตจำนงที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งโดยธรรมชาติและสามารถรักษาเหตุผลของเขาไว้ได้แม้ว่าจะต้องทนทุกข์กับการโจมตีและอิทธิพลที่รุนแรงทรงควบคุมตนเองให้ขับไล่ความมืดมิดด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า แน่นอนทั้งหมดนี้ไม่ได้ไร้ประโยชน์ทุกสิ่งที่ฝังอยู่ในจิตใจของเย่ฟู่เทียนมีอยู่จริงพลังของพระพุทธเจ้าสามารถขับไล่ความคิดด้านลบที่เกิดขึ้นได้แต่ความทรงจำเหล่านี้ยังคงส่งผลต่อเขาสิ่งนี้ไม่สามารถลบได้ เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าเย่ฟู่เทียนถูกความมืดกักขังไว้ได้รับข่าวจากสุสานของแคว้นทวยเทพเคยมีความขัดแย้งระหว่างโลกต่างๆในสุสานของแคว้นทวยเทพมาก่อนแต่พวกเขาไม่ได้ระเบิดอย่างสมบูรณ์ในที่สุดความขัดแย้งเหล่านี้ก็ระเบิดเต็มที่ และทั้งหมดนี้เป็นเพราะลานลึกลับ เขาได้ยินมาว่าเมื่อเร็วๆนี้ผู้ฝึกตนของโลกลึกลับยังคงปล้นสะดมและสังหารทำให้สงครามประทุไปทั่วร่องรอยของลานลึกลับอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้มากมายสงครามจึงประทุขึ้นเรื่อยๆและพลังของโลกลึกลับและแคว้นศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่สงครามเต็มค่ายกลก่อนสงครามทำลายล้างทุกหนทุกแห่ง ในเวลาเดียวกันลานลึกลับได้ดำเนินการตามกองกำลังของพระราชวังพระราชวังจักรพรรดิตงหวงพวกเขายังต้องการที่จะพิชิตสุสานของนากา สงครามระหว่างสองฝ่ายนี้เป็นเหมือนคำนำทำให้เกิดสงครามครอบคลุมทั่วทั้งแคว้นสุสานกองกำลังอื่นๆค่อยๆกวาดไปในพายุเริ่มจากการต่อสู้แบบสุ่มไปจนถึงสงครามที่ค่อยๆเริ่มขึ้นระหว่างอำนาจของโลกต่างๆความขัดแย้งยังคงประทุขึ้นอย่างต่อเนื่องระหว่างโลกอสูรแคว้นศักดิ์สิทธิ์โลกแห่งพระพุทธศาสนาและอาณาจักรมนุษย์มันก็เหมือนกันสำหรับแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ว่างเปล่า สิ่งนี้ไม่ได้นำโดยพระราชวังจักรพรรดิอสูรและภูเขาที่ว่างเปล่าก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจเข้าไปพัวพันกับพายุกองกำลังของโลกอสูรดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันว่างเปล่าและโลกอื่นๆได้เริ่มต่อสู้และทวีความรุนแรงขึ้นแล้วมันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขาอีกต่อไป เกิดพายุรุนแรงขึ้นในสุสานของแคว้นทวยเทพ เย่ฟู่เทียนยังได้เรียนรู้ด้วยว่าเย่ชิงเหยาได้กลับไปยังสุสานของแคว้นทวยเทพและอยู่ในสงครามเธอจะเป็นผู้นำนักสู้ที่แข็งแกร่งของลานลึกลับเพื่อโจมตีแคว้นศักดิ์สิทธิ์ซึ่งนำโดยพระราชวังจักรพรรดิตงหวง เผด็จการเย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นและตะโกนเข้าไปในความว่างเปล่านี่คือลานลึกลับและราชาลึกลับมีอยู่ทั่วไปทุกคนทุกแห่งเขารู้ว่าราชาลึกลับอาจไม่เคยมาที่นี่แต่ก็สามารถพูดได้ว่าเขาอยู่ที่นี่เสมอ ท่านขังข้าไว้หลายวันในเมื่อเจ้าตัดสินใจได้แล้วเจ้าจะเก็บข้าไว้ที่นี่อีกนานเท่าใดเย่ฟู่เทียนพูดเสียงดังข้าได้ให้คำสั่งพวกเขาก่อนที่จะมาที่ลานลึกลับถ้าข้าเจออันตรายในลานลึกลับพระราชวังซีเหวยและโลกอสูรจะโจมตีลานลึกลับ เจ้าขู่ข้าเสียงเย็นชาพูดพร้อมกับนำน้ำหนักที่หายใจไม่ออกมันไม่ใช่ภัยคุกคาม มันคือความจริงเย่ฟู่เทียนกล่าวถ้าข้าไม่กลับมาและแม้ว่าพระราชวังซีเหวยจะไม่พูดอะไรอยู่เซิงจะยังคงเป็นผู้นำพระราชวังจักรพรรดิอสูรเพื่อโจมตีลานลึกลับในเวลานั้นข้าจะให้พวกเขาชักชวนให้ชิงเหยาก่อกบฏ กฎของหกโลกจะอยู่ในการต่อสู้นั้นแม้แต่ท่านผู้เป็นจักรพรรดิก็ยังยากที่จะเข้าไปยุ่งใช่ไหม